สวัสดีครับ ผมอาจารย์ประดิษฐ์แนะแนวคิดผู้ปกครอง เรียนรู้เป็นครูที่บ้านสอนลูกหลานให้รักเรียน คลิปนี้จะเป็นคลิป ดูกันเลยครับ หรม.สอนอย่างไรให้เข้าใจก่อนจำ สารบัญเรื่องในคลิปนี้ประกอบด้วยลักษณะของตัวเลขที่ถูกเรียกว่า หรม.โจทย์ปัญหาเพื่อสร้างความเข้าใจเกี่ยวกับ หรม.มักจะเป็นคำถามจากเด็กๆว่า หรม.ย่อมาจากอะไรและหมายความว่าอย่างไร คำตอบก็คือ หรม.ย่อมาจากคำว่าหารร่วมมาก ซึ่งเราสามารถที่จะคำออกมาได้สี่คำคือ ตัวหารร่วมที่มีค่ามากที่สุด ซึ่งหารได้ลงตัวของจำนวนตั้งแต่สองจำนวนขึ้นไป ยกตัวอย่าง ถ้าเราจะหา หรม.ของ สิบสอง และ สิบแปด แล้วเอา สิบสอง เป็นตัวตั้งหารด้วยหนึ่ง ได้ผลลัพธ์เท่ากับ สิบสอง สิบสอง หารด้วยสอง ได้เท่ากับ หก สิบสอง หารด้วยสาม เท่ากับ สี่ สิบสอง หารด้วยสี่ เท่ากับ สาม สิบสอง หารด้วยหก เท่ากับ สอง และ สิบสอง หารด้วยสิบสอง เท่ากับ หนึ่ง ในทำนองเดียวกัน สิบแปด หารด้วยหนึ่ง เท่ากับ สิบแปด สิบแปด หารด้วยสอง เท่ากับ เก้า สิบแปด หารด้วยสาม เท่ากับ หก สิบแปด หารด้วยสี่ เท่า แปด หารด้วยเก้า เท่ากับ สอง และ สิบแปด หารด้วยสิบแปด เท่ากับ หนึ่ง ซึ่งเราจะพบว่า หนึ่ง เป็นตัวหารร่วมของ สิบสอง และ สิบแปด เช่นเดียวกัน สอง และ สาม ก็เป็นตัวหารร่วมของ สิบสอง กับ สิบแปด แต่ สาม เป็นตัวหารร่วมที่มีค่ามากที่สุด เราจึงบอกว่า สาม เป็นหรม.ของ สิบสอง กับ สิบแปด ข้อสังเกตก็คือ สาม ซึ่งเป็นหรม.ของ สิบสอง กับ สิบแปด นั้น มีค่าน้อยกว่า สิบสอง กับ สิบแปด ตัวอย่างต่อไป ถ้าเราจะหาหรม.ของจำนวน สาม จำนวน คือ หก สิบสอง และ สิบแปด เอาจำนวนที่โจทย์กำหนดเป็นตัวตั้งหารด้วยหนึ่งผลลัพธ์เท่ากับ หก หก หารด้วยสอง เท่ากับ สาม หก หารด้วยสาม เท่ากับ สอง และ หก หารด้วยหก เท่ากับ หนึ่ง ทำนองเดียวกัน สิบสอง หารด้วยหนึ่ง เท่ากับ สิบสอง สิบสอง หารด้วยสอง เท่ากับ หก สิบสอง หารด้วยสาม เท่ากับ สี่ สิบสอง หารด้วยหก เท่ากับ สอง และ สิบสอง หารด้วยสิบสอง เท่ากับ หนึ่ง สิบแปด ก็เช่นเดียวกัน สิบแปด หารด้วยหนึ่งเท่ากับสิบแปด สิบแปด หารด้วยสองเท่ากับเก้า สิบแปด หารด้วยสามเท่ากับหก สิบแปด หารด้วยหกเท่ากับสาม สิบแปด หารด้วยเก้าเท่ากับสอง และสิบแปด หารด้วยสิบแปดเท่ากับหนึ่ง ซึ่งเราจะพบว่าหนึ่งเป็นตัวหารร่วมของ หก สิบสอง และสิบแปด และสอง ก็เป็นตัวหารร่วมของหก สิบสอง และสิบแปด สาม ก็เป็นตัวหารร่วมของสิบหก และสิบแปด เช่นเดียวกันหกก็เป็นตัวหารร่วมของหก สิบสอง และสิบแปด แต่โดยที่ หก เป็นตัวหารร่วมที่มีค่ามากที่สุด ของหก สิบสอง และสิบแปด หก จึงเป็นหรมของหก สิบสอง และสิบแปด ข้อสังเกตก็คือ หก ซึ่งเป็นหรมของหก สิบสอง และสิบแปด นั้นมีค่าเท่ากับ ค่าต่ำสุด ข้อสังเกต หก ซึ่งเป็นหรมของหก สิบสอง และสิบแปด จะมีค่าเท่ากับหก ซึ่งเป็นค่าต่ำสุดของหก สิบสอง และสิบแปด ซึ่งเป็นจำนวนตั้งต้นที่โจทย์กำหนด ในการหาหรมของ จำนวนตั้งแต่สองจำนวนขึ้นไป ไม่จำเป็นต้องทำตามวิธีการที่ได้นำเสนอมาก่อนหน้านี้ แต่จะใช้วิธีการตั้งหาร สิบสอง และสิบแปด หารด้วยตัวเลขที่หารทั้งสองจำนวนได้ลงตัวคือสอง สองหารสิบสองได้หก สองหารสิบแปดได้เก้า นำตัวเลขที่หารได้ลงตัวทั้งสองจำนวนมาหารต่อ คือสาม สามหารหกได้สอง สามหารเก้าได้สาม เราจะพบว่า ไม่มีตัวเลขใดๆที่จะหารสองและสามได้ลงตัวอีก ยกเว้นหนึ่ง เราจึงสนใจเฉพาะสองและสาม นั่นคือหรมสิบสองและสิบแปด ก็จะเป็นผลคูณระหว่างตัวเลขที่หารทั้งสองจำนวนได้ลงตัว คือสองคูณกับสาม เท่ากับหก ข้อสังเกตก็คือ หรม จะเป็นผลคูณของตัวหาร ที่หารลงตัวทุกจำนวนเท่านั้น ต่อไป เป็นการแสดง การหาหรมของสามจำนวน คือ สิบสอง สิบแปด และ ยี่สิบสี่ โดยวิธีตั้งหาร นำตัวเลขที่กำหนดมาตั้ง แล้วหารสั้นด้วย สอง หาร สิบสอง ได้ หก หาร สิบแปด ได้ เก้า หาร ยี่สิบสี่ ได้ สิบสอง แค่ตัวเลข สาม ซึ่งสามารถจะหารได้ลงตัวทั้งสามจำนวน คือ สาม หาร หก ได้ สอง สาม หาร เก้า ได้ สาม สาม หาร สิบสอง ได้ สี่ ซึ่งเราจะพบว่า ไม่มีจำนวนใดอีกแล้วที่หาร สอง สาม และ สี่ ได้ลงตัว ยกเว้น หนึ่ง ซึ่งไม่นำมาคิด ดังนั้น หรมของ สิบสอง สิบแปด และ ยี่สิบสี่ ก็จะเป็นผลคูณของตัวหารซึ่งหารได้ลงตัวทุกจำนวน คือ คือ สอง คูณกับ สาม เท่ากับ หก ข้อสังเกตก็คือ ห.ร.ม.จะเป็นผลคูณของตัวหารที่หารได้ลงตัวทุกจำนวนเท่านั้น มาดูโจทย์ ปัญหาของ ห.ร.ม.ห้องเรียนในโรงเรียนแห่งหนึ่งมีนักเรียนชายสิบห้าคน มีนักเรียนหญิงสิบแปดคน คุณครูต้องการจะจัดกลุ่มนักเรียนให้แต่ละกลุ่ม มีเฉพาะนักเรียนหญิงและนักเรียนชายโดยไม่ปนกัน กลุ่มละเท่าๆกัน และมีจำนวนกลุ่มน้อยที่สุดโดยไม่เหลือเศษ โจทย์อยากทราบว่าจะมีนักเรียนแต่ละกลุ่มกี่คน วิเคราะห์โจทย์ จะพบว่าโจทย์บอกจำนวนตั้งต้นมาสองจำนวนคือสิบห้า และแปด ในการจัดกลุ่มใหญ่ออกมาเป็นกลุ่มย่อยที่เล็กลงที่เล็กลงขนาดเท่ากัน เป็นการจัดแบ่งกลุ่มใหญ่ให้เป็นกลุ่มย่อยที่มีขนาดเท่าๆกัน และต้องการจำนวนกลุ่มน้อยที่สุด นั่นหมายความว่าตัวหารของสิบห้าและสิบแปดนั้นจะต้องมากสุด และการหารไม่เหลือเศษ ก็คือการหารลงตัว แสดงว่าเราจะต้องหาตัวหารที่มากที่สุด และหาร จำนวนเดิมลงตัว นั่นก็คือการหา ห.ร.ม.ของสิบห้าและสิบแปด นำสิบห้าและสิบแปดมาตั้งโดยวิธีหารสั้น ตัวเลขที่หารได้ลงตัวทั้งสองจำนวนคือสาม สามหารสิบห้าได้ห้า สามหารสิบแปดได้หก ไม่มีตัวเลขใดที่จะหารห้าและหกได้ลงตัว เพราะฉะนั้น ห.ร.ม.ของสิบห้าและสิบแปดก็คือสาม ดังนั้นจะต้องแบ่งนักเรียนชายและนักเรียนหญิงเป็นกลุ่มย่อยกลุ่มละสามคน ข้อสังเกต ก็คือ หน่วยของ ห.ร.ม.จะเป็นหน่วยของจำนวนตั้งต้นเดิม จำนวนตั้งต้นเดิมมีนักเรียนชายสิบห้าคนนักเรียนหญิงสิบแปดคน ห.ร.ม.ได้สามคน นั่นหมายความว่า แบ่งกลุ่มของนักเรียนชายและนักเรียนหญิงกลุ่มละสามคน แต่ถ้าเราต้องการจะรู้ว่ามีจำนวนกลุ่มรวมทั้งหมดกี่กลุ่ม ในส่วนของนักเรียนชายซึ่งมีสิบห้าคนเมื่อเอาจำนวนคนในกลุ่มคือสามคนไปหาร ก็จะแบ่งนักเรียนชายได้ห้ากลุ่ม เช่นเดียวกับจำนวนกลุ่มของนักเรียนหญิง ก็จะมีเท่ากับจำนวนนักเรียนหญิงทั้งหมดหารด้วยจำนวนคนในกลุ่ม สามคนจะเท่ากับหกกลุ่ม ข้อสังเกตก็คือจำนวนกลุ่มจะเป็นตัวเลขเดียวกับผลหารสุดท้ายของการหา นั่นก็คือ ห้ากลุ่มของนักเรียนชายจะเป็นผลหารของ ห.ร.ม.กับจำนวนนักเรียนชาย และหกกลุ่มของนักเรียนหญิงจะเป็นผลหารของจำนวนนักเรียนหญิงกับ ห.ร.ม.ดังนั้นจะมีจำนวนกลุ่มทั้งหมดเท่ากับ ห้าบวกหกเท่ากับสิบเอ็ดกลุ่ม ตัวอย่างอีกข้อหนึ่งก็คือ ในการบรรจุมะม่วงมังคุดและกระท้อน ลงกล่องเพื่อบรรจุกล่องส่งไปรษณีย์ พ่อค้าต้องการบรรจุผลไม้แต่ละชนิดไม่ปนกัน ลงในกล่อง ให้มากที่สุด โดยแต่ละกล่องจะต้องมีจำนวนผลไม้เท่าๆกันและไม่เหลือเศษ ถ้ามีมะม่วงหนึ่งร้อยยี่สิบลูก มังคุดสองร้อยสี่สิบลูก กระท้อนเก้าสิบหกลูก พ่อค้าจะต้องส่งไปรษณีย์ทั้งหมดกี่กล่อง และกล่องละกี่ลูก แนวคิดก็คือโจทย์บอกจำนวนตั้งต้นเดิมของ มะม่วงหนึ่งร้อยยี่สิบลูกมังคุดสองร้อยสี่สิบลูกและกระท้อนเก้าสิบหกลูก และต้องการจะแบ่งแต่ละจำนวนออกเป็นกลุ่มย่อยๆเท่ากันและมากที่สุด ซึ่งการแบ่ง ผลไม้แต่ละจำนวนออกเป็นกลุ่มย่อยๆเพื่อใส่กล่อง จะมีจำนวนน้อยกว่าจำนวนตั้งต้น และการแบ่งนั้นจะต้องไม่เหลือเศษ แสดงถึงการหาตัวหารร่วมที่มากที่สุดของจำนวนตั้งต้นซึ่งเราเรียกว่าหรม และหรมจะมีหน่วยเป็นลูกเช่นเดียวกับจำนวนตั้งต้น เมื่อได้หรมซึ่งหมายถึงจำนวนลูกของผลไม้ซึ่งแบ่งเป็นกลุ่มย่อยๆแล้ว เมื่อนำไปหารจำนวนตั้งต้นเดิมก็จะได้จำนวนกล่องที่จะบรรจุตามต้องการ คำตอบของข้อนี้คือ ผลไม้แต่ละชนิดจะถูกแบ่งลงใส่กล่องกล่องละยี่สิบสี่ลูก เป็นมะม่วงห้ากล่อง เป็นมังคุดสิบกล่องและกระท้อนสี่กล่อง ผมไม่ได้แสดง วิธีการทำข้อนี้เอาไว้ เพื่อต้องการให้นักเรียนนำแนวคิดของข้อความทั้งสองข้อความข้างบนนี้ ไปหาคำตอบด้วยตัวเอง สรุปความเข้าใจเกี่ยวกับหรมก็คือ จะต้องมีจำนวนตั้งต้นเดิมตั้งแต่สองจำนวนขึ้นไป และหรมจะต้องเป็นตัวหารร่วมที่มากที่สุดที่นำไปหารจำนวนตั้งต้นเดิมแล้วลงตัว ซึ่ง ค่าของหรมนั้นอาจเท่ากับ หรือน้อยกว่า จำนวนตั้งต้นเดิมที่น้อยสุดก็ได้ แต่ถ้าเราไปเจอโจทย์ปัญหา สิ่งที่ต้องเข้าใจก็คือหรมจะมีหน่วยเดียวกับจำนวนตั้งต้นเดิม และเป็นตัวเลขที่จะบอกว่าจะแบ่งสมาชิกของจำนวนตั้งต้นเดิม ได้มากที่สุดเท่าไหร่ และถ้านำเอาหรมไปหารจำนวนตั้งต้นเดิมก็จะได้จำนวนกลุ่มของการแบ่งนั้น อย่างเช่นกรณีที่ผมยกตัวอย่างมะม่วง มังคุดและกระท้อน ซึ่งจะเป็นตัวอย่างของความเข้าใจ ในการสรุปที่ผมได้นำเสนอนี้เป็นอย่างดี ขอนำเสนอโจทย์เกี่ยวกับหรมอีกข้อหนึ่งซึ่งมักจะถูกใช้เป็นแนวในการออกข้อสอบสำหรับแข่งขัน ที่ดินแปลงหนึ่งรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ากว้าง สิบแปด เมตร ยาว ยี่สิบสี่ เมตร จะปักเสาเพื่อล้อมด้วยลวดหนาม และให้มีเสา ที่แต่ละจุดมุมของที่ดิน และมีตามแนวกว้างและแนวยาวทุกด้านด้วย จงหาว่าถ้าจะให้เสาแต่ต้นห่างเท่าๆกัน และใช้เสาน้อยที่สุด จะต้องใช้เสาทั้งหมดกี่ต้น วิเคราะห์โจทย์ก่อน เราจะพบว่าการปักเสาแต่ละต้นตามแนวกว้างและแนวยาวนั้น คำตอบที่เป็นระยะห่างของเสา จะต้องน้อยกว่าค่าความกว้างและค่าความยาว และ ในเมื่อต้องการใช้เสาน้อยที่สุด แสดงว่าระยะห่างต้องมากที่สุดด้วย นั่นคือ ลักษณะคำถามอย่างนี้แสดงว่าต้องการหาหรมของ สิบแปด และ ยี่สิบสี่ ซึ่งจะได้คำตอบออกมาเป็นช่วงระยะห่างระหว่างเสา นำ สิบแปด และ ยี่สิบสี่ ซึ่งเป็นตัวเลขตั้งต้นมาตั้งหารสั้น หารด้วยตัวเลขที่หารแล้วลงตัวทั้งสองจำนวน สอง สอง หาร สิบแปด ได้ เก้า สอง หาร ยี่สิบสี่ ได้ สิบสอง หารต่อไปด้วย สาม สาม หาร เก้า ได้ สาม และ สาม หาร สิบสอง ได้ สี่ ซึ่งจะพบว่าไม่มีจำนวนเลขใดๆมาหาร สาม และ สี่ ได้ลงตัวยกเว้นหนึ่ง นั่นคือหรมสิบแปด และ ยี่สิบสี่ เท่ากับ สอง คูณ สาม เท่ากับ หก ซึ่งมีหน่วยเป็นเมตร เช่นเดียวกับหน่วยของจำนวนตั้งต้นเดิม นั่นคือระยะห่างระหว่างเสาแต่ละต้นเท่ากับ หก เมตร ในขั้นตอนต่อไป จะแสดงการหาว่าจะต้องใช้เสาทั้งหมดกี่ต้นในการปักรอบที่ดิน วิธีคิดก็คือ จะคิดแต่ละด้านเป็นอิสระจากกัน แล้วหักออกด้วยจำนวนเสาที่ซ้อนทับกัน สิ่งที่ได้ตอนแรก จากการหาหรมคือระยะห่างระหว่างเสาแต่ต้นเท่ากับ หก เมตร ดังนั้นด้านกว้างซึ่งเท่ากับ สิบแปด เมตร จะต้องถูกแบ่งออก ด้วยระยะห่างระหว่างเสา หก เมตรออกเป็น สาม ช่วง เฉพาะด้านกว้างด้านเดียวจะปักเสาได้ สี่ ต้น ดังรูปที่แสดงด้านซ้ายมือนี้ แต่โดยที่ด้านกว้างมีสองด้าน จะต้องใช้เสาปักทั้งสองด้านรวม แปด ต้น ทำนองเดียวกันด้านยาวซึ่งถูกแบ่ง ด้วยระยะห่างระหว่างเสา สี่ ช่วง คือความยาวของด้านยาวหารด้วยระยะห่างระหว่างเสา จะเท่ากับ สี่ ช่วง แสดงได้ดังรูป ซึ่งจะพบว่าเฉพาะด้านยาวด้านเดียวจะต้องปักเสาห้าต้น แต่โดยที่มีด้านยาวสองด้าน จึงต้องใช้เสาทั้งหมด ในด้านยาวทั้งสองด้านเท่ากับสิบต้น นับรวมเสาทุกด้านโดยการคิดอิสระจากกัน ก็จะได้จำนวนเสา ในด้านกว้างทั้งสองด้าน แปดต้น บวกจำนวนเสาด้านยาวทั้งสองด้านสิบต้น ดังนั้น การใช้เสาทั้งหมด จะเท่ากับ สิบแปด ลบด้วยจำนวนที่ซ้อนทับกันสี่ต้น ดังที่ผมวงสีแดงไว้ให้ดูนี้ คำตอบสุดท้ายที่ได้ก็คือจะใช้เสาทั้งหมดสี่ต้น หัวข้อเรื่องคลิปถัดไปจะเป็นการหาลักษณะของคอรนอ และการแก้โจทย์ปัญหาที่ใช้คอรนอในการแก้ปัญหาอย่างง่ายๆเช่นเดียวกับคลิปนี้ ขอบคุณที่ติดตามชมคลิปนี้นะครับ ให้กำลังใจด้วยการ กดติดตาม กดไลค์ และช่วยแชร์ต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ